สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ใบเตยโพสต์ภาพล่าสุดแต่โซเชียลคอมเมนต์แรงเดี๋ยวบ้านก็ถูกยึด ยังคงเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ที่หลายคนสนใจอย่างมากสำหรับเรื่องราวของคดีแชร์ forex ทรี ดี ที่มีผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์จนเกิดการขยายผลและจับกุมดาราสาวพิงกี้สาวิกาชัยเดชตามด้วยดาราที่มีชื่อเอี่ยวมากมายซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีชื่อของนักร้องดังใบเตยสุธีวรรณทวีสินและสามีรวมอยู่ด้วยโดยตลอดระยะเวลาที่มีเรื่องนี้มาทั้งใบเตยและหนุ่มแมนก็ถูกแซะจากชาวเน็ตมากมายล่าสุดในอินสตาแกรมของสาวใบเตยได้มีการออกมาอัปเดตรูปของตนเองและบริษัททำความสะอาดบ้านจากนั้นไม่นานก็มีชาวเน็ตมาแซะสาวใบเตยอาทิรีบทำให้สะอาดนะครับเดี๋ยวจะขายให้ผู้เสียหายแล้วครับคนซื้อจะได้ดีใจบ้านสะอาดดีครับซึ่งก็มีคนมาไลค์และเห็นด้วยบอกว่าเป็นกำลังใจให้ผู้เสียหายแบบรัวๆท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ